คอนเสิร์ตที่ผ่านมาเป็นยังไงคะค่ะคอนเสิร์ตที่ผ่านมาก็สนุกสนานค่ะและเหนื่อยมากๆ <c oughs> นะคะเพราะว่าก็นอกจากเล่นคอนเสิร์ตเราก็จะต้องเหนื่อยแล้วเราก็จะต้องมาเจอกับวัฒนธรรมของแกรมมี่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นไอเอสกับแกรมมี่เนี่ยจริงๆอะ่ะเราเป็นเพื่อนศิลปินเดียวกันก็จริงแต่วัฒน,ธ,นธรรมทางบริษัทเราบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น การที่เราจะต้องมาเบรนด์ตัวเองให้เข้ากันอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องใช้การปรับตัวด้วยไหนจะคอนเสิร์ตไหนจะต้องปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างเหนื่อยค่ะโอ้โหอย่าว่าแต่ร้องเพลงค่ะประวัสสติศาสตร์ของเราเนี่ยนะคะจะไม่ซ้ำค่ะโ,โดนไหมคะ่ะกิขส<ด>ิทธิ์ไหมค่ะอ๋อยังได้อยู่นะคะคือเมื่อก่อนเนี่ย อย่าว่าแต่แบบร้องเพลงร่วมกันเลยแค่ถ่ายรูปร่วมกันแล้วยืนติดกันก็ไม่ได้นะข่าวนี้ก็จะทราบดีว่าจะต้องมีใครสักคนมาขั้นเป็นคนกลางอยนะ่างน้ยเราไม่สามารถจะยืนติดกันได้รักข้ามค่ายที่เป็นเลยที่แบบว่าอื จะต้องโดนผู้ใหญ่เรียกไปว่าแล้วว่าอีกว่าแลว้วลว่าอีกจนเลิกกันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็เป็นเรื่องใหญ่จริงแต่ว่าวันนี้ได้มาร้องเพลงแล้วก็ร้องเพลงกับพี่มอสซึ่งมันสลับคู่กันเลยอะไรเงี้ยปกติเราก็จะได้อยู่แต่กับสมชายเนาะคะอันนี้เราก็จะมาอยู่กับสายสายแบบหว,นวานๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็รู้สึกระมุนดี <c oughs> อยากเหมือนกันแต่ไม่มีโอกาสค่ะคือผมเรามีเขียนจดหมายนี่ค่ะคุยเฮ้ยเเขียนไปแล้วเขาไม่รับรักอะค่ะก็เคยเขียนจดหมายค่ะพี่เจเหมือนกันค่ะตอนเด็กๆเลยอย่างเงี้ยค่ะจริงจรตอนนั้นเราเป็นเราเป็นเอสิ่งเป็นอะไรตอนนั้นนี่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยยังไม่ได้เข้าวงการค่ะก็ได้มีโอกาสไปดูคอนเสิร์ตพี่เจเพราะว่า จัดที่กองบิน41ที่เชียงใหม่คือจริงนยตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณพ่อเป็นผู้การกองบินอยู่ค่ะก็เลยได้มีโอกาสได้เข้าไปดูแถวหน้าพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกแบบว่าโดนตกด้วยพี่เจอะไรเงี้ยเลยเขียนจดหมายไปหาในตอนนั้นนะคะแต่จริงๆแล้วอะค่ะเออาคพ่อมันเป็นนักล้อได้บอกพี่เจไมเาได้จอกันาแบบม่ มันเป็นเรื่องที่คาใจมากปลดล็อกทันทีเจมี่เจมี่คือบอกว่าเคยเขียนจดหมายไปแล้วพี่เจไม่ตอบพี่เจบอกว่าเราไม่ได้ให้สองเป่าติดสตัมมาใช่ไหมสองเป่าเนื้อหาในจดหมายความหมายว่าอะไรคะพี่นอกจากเนื้อหาแล้วเนี่ยสมัยก่อนเราจะต้องมีระบายสีในในตัวเขียนใส่แป้งเอ่ยอะไรเลย เต่ามากไหมเออมีแบบพ่นพ่นแบบน้ําหอมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมีแบบขีดค่าตรงด้วยสีในคําถามอะไรเงี้ยแต่คําถามไม่มีอะไรก็พี่เจชอบสีอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมส่งไปกี่ฉบับคะค่ะส่งไปฉบับเดียวเขาไม่ตอบว่าไม่กล้าส่งไปอีกแล้วไม่จริงเขาได้มาเป็นน้องเราได้เจอพี่เจได้คุยได้ตอบค่ะ จริงๆพี่เจเนอาจจะไม่ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าพี่เจก็คือแค่เป็นช่วงสั้นๆแต่จริงที่ชอบมากๆเลยน่าจะเป็นพี่ใหม่กับพี่ตินาอ,อันนี้คือชอบแบบชอบเข้าเส้นโดยเฉพาะพี่ใหม่เนี่ยคือเพลงนุกอาจจะร้องถูกถูกผิดผิด,ผดเข้าอาจจะผิดแต่ถ้าเป็นเพลงพี่ใหม่ขึ้นได้ทุกเพลงเพลงตัวเองก็ไม่เป็นไรก็จะไปก่อนก็ได้จะคอมคีก็ได้แต่ว่าถ้าเพลงพี่ใหม่ก็คือเปไปไม่ผิดไม่ผิดไม่เพียนแน่นอน ใช่ก็คือเป็นการล้มไปชนกันระหว่างพี่ใหม่กับพี่โดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่โดมตัวใหญ่มากนะคะสูงมากคือในใจยังคิดเลยว่าถ้าล้มมาโดนเราคือภาวากระดูกหุ่นต้องถามหา <c oughs> หักแน่นอนเลยค่ะพอดีล้มไปโดนพี่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วล้มแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ,พี่ใหม่ก็ตอนนั้นไม่ได้ลันถูกเพราะว่าเหมือนเจ็บไปเลยก็เล่นจริงเลยอันนี้คือรอบ รอบลันทูชนกันลันทูพี่ใหม่ก็เลยไม่ได้ลันทูก็ไปเล่นวันเสาร์เลยซึ่งก็แบบทุกคนลุ้นมากว่าแบบพี่ใหม่จะจะจะขึ้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คนที่น่าสงสารที่สุดนอกจากพี่ใหม่แล้วก็คือพี่โดมคือหน้าเนี่ยถอดสีแบบยิ่งกว่าถอดหน้ากากอีกถอดสี <c oughs> ขเขาเพลงเก่ <c oughs> งนะเขาเพลงเก่งไลมค่ะคือแบบหน้าจ่อยมาก <c oughs> เออเป็นแฟนคลับ เราก็เลือกอะค่ะเลือกแต่คนรอรอสิ่งที่พี่นุ๊กก็คือทุกอย่างพูดงหนึงก็คือหน้าเราค่ะหน้าเราดูเด็กกล้องซูดต้องใส่ถุงใส่บูอ่ะจนจนใส่บูอ่ะมุชชันล่าสุดเราก็จริจริงคือหน้าเราเป็นติงการไหมครับคุณผู้ชมค่ะคุณคนนี้ไม่ต้องมีว่าติงติงการมีสิคะไม่กล้ายิ้มอยู่เนี่ยค่ะจะต้องแบบอะไรนุ๊กสุดจ้าได้บนเวทีเลยนะโอ้ยไฟดีค่ะแต่งหน้าดีช่างดีเออสกิมเป็นคนชมว่าหน้าเราเด็กลง กลับ้อนตไปตอนเบัวอาจจะไม่ใช่เรื่องของหน้าอย่างเดียวมันมันเป็นเรื่องของแอตติจูดมากกว่านึกออกไหมคะคือคืออย่างด้วยสภาพหน้าตอนนั้นวันนั้นและคอนติเนียวาที่วันนี้ก็ยังแย่อยู่เพราะว่าไม่ได้นอนเลยมันเป็นสัปดาห์ที่โหดมากๆไม่ว่าจะในส่วนของคอนเสิร์ตหรือว่าพาร์ทเรื่องของส่วนตัวเอง คือทาให้กลับไปป่วยเลยด้วยซ้ำค่ะแต่ว่าด้วยความที่เราพยายามรักษาในเรื่องของความความคิดทัศจูดอะไรเงี้ยค่ะการทํางานร่วมกันอะไรเงี้ยมันเลยทําให้เรายังเบิกบานรวมถึงมันไม่กี่ครั้งเลยที่ในชีวิตจะได้เจอกับกับคนดูอะคะ่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้รับคอนเสิร์ตกลางคืนด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องแบบอัพพลังนิดหนึ่ง ตอนแรกก็มีไปเลเซอร์มากะว่าสวยเต็มที่ปรากฏว่าหลังจากนั้นพี่นาดหมดเลยค่ะ oh <my> ก็คิวงานตีชนกันวุ่นวายแต่ที่โหดที่สุดในชีวิตเลยก็คือตอนที่รันทรูกกลับไปเนี่ยคือเหมือนเราเดินเข้าไปเนี่ยลมหายใจเฮือกสุดท้ายจะถึงบ้านแล้วว่าจะถึงบ้านแล้วฉันจะนอนแล้วฉันจะพักผ่อนอะไรเงี้ยเ oh <my> ท้าหงิกคือเป็นตะคิว oh. <Yeah. S 1> เขาเรียวกว่า <c oughs> คือเรากินยา มะเร็งไทรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไปกันพวกแคลเซียมไม่ให้เข้าล่างทีเนี้ยมันจะนอกจากภาวะ,ระกระดูกพรุนแล้วแคลเซียมมันจะเป็นเรื่องของภาวะตะขิวด้วยอ,อย่างเงี้ยค่ะก็เดินเท้าหยิกเข้าบ้านไปกลับว่าฉันจะหลับละกลับไปบ้านงูที่เลี้ยงไว้มันไข่ค่ะมันไข่ค่ะเราก็ต้องนั่งคิดว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยห้าฟองเนี่ยเหยียบแสนถ้าเราปล่อยไว้คือมันตาย ระหว่างเงินกับความเหนื่อยเราจะเลือกอะไรไ <ป S 1> เราก็เลยรู้สึกว่าอีกเครือกหนึ่ง <ไป S 1> <laughs> เรื่องเงินใช่ถูกต้องค่ะเราก็เลยต้องทําความสะอาดงูและนึกถึงสภาพเท้าหงิกอยู่เท้ากําลังหงิกเป็นตะคิวมือก็ต้องเกรงเพราะว่างูเนี่ยมันไม่ดุหรอกคะ่ะถ้ามันไม่ไข่แต่พอมันไข่แล้วมันดุมากเพราะมันหวงไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปจกไข่มันออกมา เพื่อทําความสะอาดลังงูทําทุกอย่างคือกลายเป็นว่าวันนั้นไม่ได้นอนค่ะวันจริงก็คือป่วยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็ค่อยๆทีละปอดคอนเสิร์ตพอซ้อมเสร็จปุ๊บเหมือนจะดีขึ้นมาเจองูอ่ะแย่ลงพอทํางูเสร็จปุ๊บก็ป่วยพอป่วยเสร็จก็โทรหาเพื่อนพอดีเพื่อน จ่ายยาเพื่อนบอกกินอย่างนี้นะสูตรนี้สูตรนี้หายพอดีคอนเสิร์ตพอดีรับตังเสร็จกลับบ้าน <laughs> มันสําคัญตรงนี้แหละค่ะหายเลย,ท,ยที่พี่ลูกโพท,ที่บอกว่าถ้าเขากไอะไรนะถ้าเกิดร้องเพลงนี้อย่าฟังเธอร้องเพลงนี้ใครพูดเลยแบบว่าคุณพีอ๋อคือจริงจริงมันก็เป็นปมในใจอย่างหน,นึ่งเนาะในในสมัยที่ ตอนที่เขามีปัญหาเนาะมันก็มีส่วนนึงแหละที่เราอ่ะก็คือยังไงอะ่ะเราก็โกรธเพื่อเรานะเอาลึกๆอ่ะลึกๆเราก็โกรธนะเพราะว่าเราก็อยากจะให้เพื่อเราอะ่ะได้ในสิ่งที่ดีมีชีวิตที่ดีอนะไรเงี้ยแต่พอเป็นแบบนี้มันลึกๆมันพาร์ทนึงมันก็โกรธแหละแต่พอเวลาหายโกรธแล้วว่าเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็ยังคิดถึงและรักเขาเสมออะ่ะแต่ว่ามันก็เป็นพาร์ทที่บางทีเราพูดไม่ได้เพราะว่า ด้วยความที่เราก็มันมีหลายด้านที่เราพูดไปแล้วมันมันมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยกับสังคมอะไรเงี้ยค่ะแต่ลึกๆเราก็รักเขาแต่เมื่อวันเวลามันผ่านไปเรื่องราวทุกอย่างอะ่ะบางทีมันมันเบาลงแล้วอะมันก็ทําให้ยิ่งคิดถึงเขาว่าเวลาเนี้ยจริง,รงๆแล้วคนที่แบบหายไปจริงๆแล้วมันควรที่จะอยู่บนเวทีนี้คือก็คือเขาอไรย่างเงี้ย อสภา,าพานานานาแน่นอนกุ๊กกี้ต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอนเพราะว่าไม่มีเขาไม่ได้เขาก็เป็นหนึ่งในตองอูงเหมือนกันเลยรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่สามารถทราบได้ก็ตอนนี้พยายามจะถามก็เขาเขาบอกได้แต่คนที่เป็นญาติอะไรเงีเย้ยค่ะว่าอยู่ไหน,นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เป็นเป็นญาติกับเขาอาจจะลำบากนิดนึง จริงนานมากนะคะอย,าอยา่าที่พี่นุบอกว่าติอโคลในใจอันนี้เราได้เคยบอกเขาโดยตรงนะครัอบอว่าเรารู้สึกยังไงเหตสิ่งที่เขาเรื่องของเขาเนียค,คือคือคือนึกว่าอาจจะแบบเป็นนิสัยขี้ขี้โกรธเพื่อนไว้ก่อนอย่างสมมติว่าตัวอย่างเช่นเพื่อนที่แบบฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยนะคะสามวันแรกที่เพื่อนเสียเนี่ยคือโกรธเพื่อนนะด่าผีอ่ะนั่งด่าผีนึกออกมา เราเพิ่งจะมาร้องไห้หลังวันที่3วันที่4่อะไรเงี้ยค่ะเพิ่งจะมาร้องไห้ว่าเพื่อนเสียอะไรเงี้ยแต่ว่าสามวันแรกเราจะรู้สึกว่ายู่มีปัญหาอะไรทาไมไม่มาบอกเราทําไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันเป็นนิเจอร์ของเราเหมือนกันแหละแบบเวลาที่เพื่อนเรามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกโกรธเพื่อนแหละว่าแบบทาไมทําอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันเพื่อนอะ่ะคนเรามันก็ต้องรักกันลวเขาต้องบอกเลยว่าบุ๊กกี้เป็นเพื่อนที่ดีมากนะคะในไอคือแบบ เป็นหนึ่งในไม่กี่คนนะที่แบบเรื่องน้อยไม่มีปัญหาจุกจิกปวดหัวแบบที่ผู้หญิงเขาเขาเป็นการขี้ฉาใส่ชุดอะไรแต่งหน้าย,ยังไงเงี่ยโุ๊คกี้คือไม่มีเงี่ยคือไม่มีเลยปุ๊กกี้กับเดบ,บีนี่คือโอ้ยสุดนะค่าเป็นติดลบอะ่ะไม่มีอยู่ด้วยแล้วแบบคือสุดๆของความสบายใจคือไม่ได้หมายความว่าคนอื่นไม่เป็นนะแต่ว่าเราทํางานกับสองคนนี้เยอะเราจะรู้สึกว่าสบายใจมากๆที่ได้อยู่กับ2คนนี้เนี่ย ที่ดีที่สุดและไม่ใช่กับเรานะคะคือเขาดีกับทุกคนเขาเขาเป็นอาจจะมีโลกส่วนตัวที่สูงมากๆแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือเขาเขาไม่มีปัญหากับใครในไอซ์คือเขาไม่เคยมีปัญหากับใครเลยเเ้านอย่างน้อยเขาได้รับเมสเ a จแล้วก็หวังว่าเขาจะมีกำลังใจค่ะค่ะ